ชนอะไรมากุวยเจีงมันชนล้มเล่นกันละสิไม่ได้เล่นมารถน้าเฉยๆมันก็มาชนเพื่อนแค่หยอกนะเป็นลูกชายมันต้องเข้มแข็งจะร้องไห้ทำไมแต่กุวยเจีงมันไม่ได้เล่นนะพ่อมันแกล้งจริงๆเรื่องของการบูลลี่ในเคสของเรื่องนี้ก็มีเรื่องของการบูลลี่ด้วยซึ่ง หลายคนผู้ใหญ่หลายคนเข้าใจว่าเด็กเขาแกล้งกันเขาล้อกันเขาเล่นกันแรงๆหน่อย,เ,ยเป็นเรื่องที่ธรรมชาติเพราะว่าตอนตอนสมัยที่ผู้ใหญ่เป็นเด็กๆก,ก็โตกันมาแบบนี้จริงๆมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เหมือนกันแต่มันไม่ได้เป็นเรื่องที่สร้างความเฮลตี้ให้กับอีกฝั่งคนโดนบูลลี่ไม่เคยสนุกอะค่ะคนโดนบูลลี่จะถูกสร้างบาดแผลทางใจเึื่องสิ่งนี้น,น้อยคนมากจะจะถูกเห็นจากข้างนอก เจ้าตัวเก็จะรู้ว่าเขาเขาแย่แค่ไหนเพราะฉะนั้นเราเราควรที่จะให้ความสําคัญกับประเด็นนี้มากๆเล่นกันไม่เท่ากับแ,แกล้งกันแกล้งกันหยอกกันไม่เท่ากับเล่นกันเพราะฉะนั้นมันม,ม,นมีมันมีเส้นบางอย่างการเล่นกันไม่ควรจะสร้างความรุนแรงทางใจให้กับอีกคนเพราะฉะนั้นถ้าเราพบเห็นสิน่งนี้มันเกิดขึ้นเราก็คอยคอยคอย,คอยตักเตือนหรือว่าถ้าสมมติว่าลูกหลานเราหรือว่า คนใกล้ตัวเราที่เราดูแลอยู่เขามาบอกเราว่าเขาดองบุรี่อย่าเพิ่งทีตมันว่าเป็นเรื่องเล็กๆโอ้ยก็ทนทนไปป้าใครๆก็โดนอะไรแบบเนี้ยนี่เป็นสิ่งที่เราสร้างบาดแผลเพิ่มให้กับคนที่คนดองบุลีค่ะคือเขาเขาถึงขนาดพาตัวเองเดินมาขอความช่วยเหลือจากคนที่เป็นผู้ใหญ่นั่นแปลว่าเขาต้องการที่ช่วยละเขาพยายามจัดก,การตัวเองมาแล้วประมาณเพราะฉะนั้นฟังเขาหน่อยแล้วก็ยอมรับหน่อยว่า มันเป็นเรื่องใหญ่สําหรับเขาเราก็จูงมือแล้วก็ปรึกษากันว่าเราไปปรึกษาใครดีที่เขาจะสามารถช่วยให้ไกด์ไลน์หรือถ้ามันมีบาดแผลทางใจเราจะหาคนที่มาช่วยเยียวยาวใจยังไง มีผู้เชี่ยวชาญที่เป็นหลากหลายสาขาในเรื่องเราก็จะเจอหมอวิในนี้เองเราจะรู้ว่ามีนักสังคมสงเคราะห์ในเรื่องเราก็จะรู้ว่าเราจริงจ,งจงมีหน่วยงานเหล่านี้คอยซัพพอร์ตอยู่เพราะฉะนั้นค้นหาข้อมูลหรือเอื้อมไปหาคนที่รู้ค่ะเราไม่จำเป็นต้องผ่านคนสถานการณ์ยา่ยางในีุิตด้วยตัวเองลำพังเสมอไปอย่ายอมค่ะ,อย,ยอ,คะอย่ายอมให้ความไม่โอเคมันมันครอบซึ่งความไม่โอเคเป็นเรื่องปกติไม่โอเคมันก็ไม่ได้แย่นะคะแต่ถ้าไม่โอเคจนถึงจุดว่าแบบ เบื่อล้วเหนื่อยล้าอยากที่จะจัดการกับตัวเองเพื่อมือเข้าหาคนที่เขาเพิ่งพ่าได้แบบนี้ดว่าค่ะ